099
แชงกรีล่า ชื่อนี้ปรากฏขึ้นครั้งแรกในโลกวรรณกรรม จากหนังสือขายดีชื่อแปลเป็นไทยว่า ขอบฟ้าที่สูญหาย โดยนักเขียนชาวตะวันตกเจมส์ฮิลตัน ที่ได้นำตำนานเก่าจากหุบเขาคุนหลุนมาเป็นฉากในการเดินเรื่องราวผจญภัย ในนิยายของเจมส์ฮิลตันอธิบายว่า แชงกรีล่าเป็นสถานที่เร้นลับ ที่ผู้หลงเข้าไปจะได้พบแต่ความมหัศจรรย์ที่ไม่เคยพบเห็นจากดินแดนแห่งอื่น แม้จะเป็นชื่อสถานที่ตามจินตนาการของผู้เขียน แต่ผู้อ่านนิยายเรื่องนี้หลายคนต่างเชื่อว่า แชงกรีล่านั้นมีอยู่จริง โดยผู้เขียนอาจจะแผลงคำมาจากชัมบาลา เมืองลับแลในตำนานชาวทิเบต ที่กล่าวถึงดินแดนบริสุทธิ์ในระดับจิตวิญญาณ ที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกสุดของฮิมาลัย นอกจากชื่อแชงกรีล่าแล้วนิยายของเจมส์ฮิลตัน ยังกล่าวถึงหุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงิน ที่นำมาอ้างเมื่อตัวละครเอกของเรื่อง หันหน้าไปจ้องดูยอดภูเขาหิมะสีขาวที่มีรูปทรงคล้ายพีระมิดอันเป็นประตูไปสู่แชงกรีล่า ในทางภูมิศาสตร์ที่ตั้งของแชงกรีล่าตามท้องเรื่อง จึงน่าจะอยู่ทางทิศตะวันตกของเทือกเขาคุนหลุน และเมื่อชื่อของแชงกรีล่าเป็นที่รู้จักของผู้คน รัฐบาลจีนจึงไม่รีรอ และได้นำชื่อแชงกรีล่ามาใช้เป็นชื่อเมืองท่องเที่ยวแห่งใหม่ของพื้นที่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือในมณฑลยูนาน เหตุนี้เองจงเตี้ยน ซึ่งเป็นเมืองชายแดน เมืองโบราณที่อยู่ห่างจากเมืองลี่เจียงไปไกลกว่า 200 กิโลเมตร จึงได้รับการเปลี่ยนชื่อใหม่ เรียกว่าเมืองแชงกรีล่ามาตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 2001 สาธารณรัฐประชาชนจีนมีเป้าหมายในการพัฒนาประเทศ ที่จะผลักดันอุตสาหกรรมท่องเที่ยวให้เป็นผู้นำระดับโลก ซึ่งจีนตั้งเป้าไว้ว่าภายในปีพุทธศักราช 2563 จีนจะเป็นประเทศชั้นนำด้านการท่องเที่ยว โดยจะแซงหน้าชาติตะวันตกอย่างฝรั่งเศส สเปน และสหรัฐอเมริกา รัฐบาลจีนจึงได้เตรียมมาตรการเพื่อเร่งการพัฒนางานบริการต่างๆในด้านการท่องเที่ยว ตั้งแต่การเปิดสถาบันฝึกสอนงานบริการและการโรงแรม การส่งเสริมการแพทย์ทางเลือก เป็นส่วนหนึ่งของงานส่งเสริมการตลาดท่องเที่ยวในจีนให้เป็นที่เชื่อถือ รวมถึงการปรับปรุงที่พักตามเมืองห่างไกลที่นำไปสู่แหล่งท่องเที่ยวตามชนบท ทั้งหมดเป็นแผนส่งเสริมการท่องเที่ยวที่กำหนดไว้ในแต่ละมณฑล เพื่อให้แผ่นดินจีนมีความหลากหลายในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมากขึ้นกว่าเดิม และนี่คือที่มาของประตูที่เปิดสู่แชงกรีล่าทริปใหม่จากทีมงานส่องโลก การสำรวจเส้นทางเข้าสู่หุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงิน บนเส้นทางลอยฟ้าสุดขั้วที่นักท่องเที่ยวยังเข้าไปไม่ถึง
เราจะประหยัดพลังงานได้ไงครับ เปิดพัดลมแทนแอร์สิคะ ทีวีไม่ดูก็ปิดซะ ถ้าไม่ใช้คอมก็ต้องกด shutdown ปิด ปิด ปิดซะ ไม่ใช้ก็ปิดสิคะ เป็นเรื่องง่ายๆ ผู้ใหญ่ก็ทำได้ ถูกต้องค่ะ
ประหยัดพลังงานไม่ยาก เริ่มต้นด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ทำเพื่อลูกหลานแล้วจะทำเพื่อใคร
ทำหรือยังครับ
ดีที่สุดไม่มีที่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
หัวใจสิงห์ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น คลื่นลูกใหม่จะเป็นพลังหลอมรวม เป้าหมายสูงขึ้นก็ต้องพยายามมากขึ้น คนหัวใจสู้คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่นแอนด์เชลซีฟุตบอลคลับ
ดีที่สุดไม่มีที่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
หัวใจสิงห์ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น คลื่นลูกใหม่จะเป็นพลังหลอมรวม เป้าหมายสูงขึ้นก็ต้องพยายามมากขึ้น คนหัวใจสู้คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่นแอนด์เชลซีฟุตบอลคลับ
แบกเป้ไปส่องโลกสัปดาห์นี้ สิงห์อาสานำการสำรวจเส้นทางสายใหม่สู่แชงกรีล่า เมืองเก่าของชาวทิเบตที่ตั้งอยู่สุดขอบขุนเขาทางตอนเหนือของมณฑลยูนาน สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ TRD Sportivo ใหม่ ลี่เจียงเป็นชื่อเมืองโบราณเมืองท่องเที่ยวที่ชาวนาซีเรียกว่า ลี่เจียงกู้ฉาง ชุมชนการค้าที่มีประวัติศาสตร์ย้อนหลังไปนานกว่า 800 ปี บนเส้นทางสายชามา ซึ่งเป็นเส้นทางขนถ่ายสินค้าระหว่างยูนนานและเสฉวน เมืองลี่เจียงเป็นที่ตั้งรกรากของชนเผ่านาซีมาแต่ก่อตั้ง จึงมีโครงสร้างทางสถาปัตยกรรม และวัฒนธรรมที่แตกต่างไปจากเมืองอื่นของจีนตะวันตก ชาวนาซีชอบสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ใกล้แหล่งน้ำ รู้วิธีนำแหล่งน้ำจากภูเขาหิมะมาเป็นแหล่งน้ำดิบในระบบชลประทาน เมืองลี่เจียงจึงเป็นเมืองโบราณที่มีน้ำคลองไหลผ่านบ้านเกือบทุกหลัง น้ำในคลองนี้ยังใสสะอาด จนสามารถมองเห็นปลาทองเวียนว่ายได้อย่างชัดเจน ระบบชลประทานที่ชาวนาซีทำให้เมืองโบราณอายุกว่า 800 ปียังมีลมหายใจอยู่จนถึงปัจจุบัน เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2539 เมืองเก่าลี่เจียงต้องประสบภัยแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เหตุการณ์นั้นส่งผลให้บ้านเรือนมากกว่า1 ใน 3ได้ถูกทำลาย แต่ในปีต่อมาเมืองลี่เจียงกลับได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโกให้เป็นเมืองมรดกโลก ผู้ปกครองท้องถิ่นจึงต้องเร่งบูรณะและอนุรักษ์ตัวเมืองให้กลับคืนสู่สภาพเดิมโดยเร็ว การบูรณะให้ลี่เจียงกลับมาเป็นเมืองมรดกโลกได้อีกครั้ง ทำให้ชื่อเสียงของลี่เจียงเป็นที่รู้จักของชาวโลก จึงส่งผลให้นักท่องเที่ยวต่างแดน พากันมุ่งหน้ามาเยี่ยมชมเมืองโบราณ และในช่วงเวลาเดียวกันก็ทำให้ชาวนาซีที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในลี่เจียง เกิดความกังวลกับกระแสการท่องเที่ยว เพราะเส้นทางท่องเที่ยวของยูนนานตอนเหนือ เมืองลี่เจียงคือที่สิ้นสุดของปลายทาง ซึ่งอาจทำให้เมืองเก่าแก่แห่งนี้เกิดความแออัด และอาจสูญเสียเอกลักษณ์ที่เป็นมนต์เสน่ห์อันน่าประทับใจไป ชื่อของแชงกรีล่าเป็นที่รู้จักในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 หนังสือประเภทนิยายเรื่องขอบฟ้าที่สูญหาย ช่วยให้ชาวโลกรู้จักดินแดนตะวันตกของจีนมากขึ้น และในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ภาพถ่ายจากมณฑลยูนนานและเสฉวนจึงถูกนำไปเปิดเผยโดยนักสำรวจคนต่อมา โจเซฟ ล็อก เป็นผู้บุกเบิกและนักสำรวจจากชาติตะวันตก ที่มีโอกาสเดินทางเข้ามาทำวิจัยในประเทศจีนขณะนั้น ภาพถ่ายของเขาที่บันทึกได้จากการเดินทางในพื้นที่ห่างไกล เมื่อได้ถูกนำออกเผยแพร่โดยนิตยสาร National Geographic ผู้อ่านจึงได้เห็นภาพถ่ายของภูเขาทรงพีระมิด ภูเขาหิมะที่มี3ยอด เรียกต่างกันไปว่า เซียนไหน หยางเหมยหยง และเซียนะเดาจือ ยอดเขาทั้งสามนี้ได้ปรากฏอย่างโดดเด่นอยู่ในเขตอนุรักษ์หย่าติง ซึ่งไปตรงกับคำบรรยายถึงภูเขาสีขาวทรงพีระมิด จุดสังเกตของเส้นทางไปสู่หุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงิน ที่นักเขียนเจมส์ฮิลตันเคยเล่าไว้ในฉากประกอบของนิยายเรื่องดัง และเกือบจะในทันที เมื่อชาวโลกได้เห็นภาพภูเขาพีระมิดของโจเซฟล็อก ความเชื่อเรื่องดินแดนที่มีอยู่จริงของแชงกรีล่า ก็กลับมาสู่แผ่นดินจีนอีกครั้ง และครั้งนี้ได้ทำให้สามภูหิมะอันศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนอยู่ในหุบเขาแห่งการภาวนา กลายเป็นจุดหมายปลายทางที่อยู่ไกลจากเมืองลี่เจียงไปเกือบ200 กิโลเมตร นักเดินทางชาวตะวันตกจำนวนมากเป็นหนึ่งในผู้แสวงหาดินแดนแห่งแชงกรีล่า คนเหล่านี้เต็มใจที่จะใช้เวลาตลอดทั้งวันเพื่อเดินเท้าเป็นระยะทางไกลหลายกิโลเมตร เพียงเพื่อได้มาดูแล้วได้เห็นด้วยตา ว่าประตูไปสู่แชงกรีล่านั้นมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ เส้นทางไปสู่เมืองชายแดนของมณฑลยูนนานทางตอนเหนือ ได้กลายเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่ปรากฏอยู่บนเส้นทางท่องเที่ยว ซึ่งได้ต่อขยายเวลาให้การท่องเที่ยวยูนนานมีมากขึ้นกว่าลี่เจียง ช่วงต่อไป เราจะนำท่านไปดู ช่องแคบภูเที่ยวเสีย แหล่งท่องเที่ยวอันน่าตื่นตาบนพื้นที่ต้นน้ำแยงซีเกียง ตรงจุดที่น้ำแยงซีเกียงไหลผ่าซอกเขาที่แบ่งกั้นระหว่าง เทือกอี้หลงซันและฮาป่าเซียวซัน สองภูสูงเสียดฟ้ากว่า 3,000 เมตร จุดเริ่มต้นของเส้นทางแชงกรีล่า
ดีที่สุดไม่มีที่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
หัวใจสิงห์ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น คลื่นลูกใหม่จะเป็นพลังหลอมรวม เป้าหมายสูงขึ้น ก็ต้องพยายามมากขึ้น คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่นแอนด์เชลซีฟุตบอลคลับ
ดีที่สุดไม่มีที่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
หัวใจสิงห์ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น คลื่นลูกใหม่จะเป็นพลังหลอมรวม เป้าหมายสูงขึ้น ก็ต้องพยายามมากขึ้น คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่นแอนด์เชลซีฟุตบอลคลับ
ย้อนหลังไปเมื่อ2 ทศวรรษ หนทางไปดูช่องแคบหูเที่ยวเสีย ยังเป็นเพียงทางลูกรังที่รถทั่วไปไม่สามารถขับผ่านไปได้ในบางฤดูกาล จึงทำให้นักเดินทางต่างชาติมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะไปถึงต้นน้ำแยงซีเกียง ในช่วงที่แม่น้ำสายนี้เดือดพล่านอยู่กลางช่องแคบแห่งขุนเขา แหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้มีชื่อเรียกมาจากตำนานการพบเห็นเสือโคร่งกระโจนข้ามชะง่อนหินระหว่างหุบเขา ตรงบริเวณจุดที่เป็นช่องแคบที่สุดของแม่น้ำแยงซีเกียง แต่เดิมนั้นบริเวณกึ่งกลางแม่น้ำตรงกลางช่องแคบ ได้เคยมีหินก้อนใหญ่จมขวางอยู่กลางแม่น้ำหินก้อนนั้นมีส่วนช่วยให้เสือโคร่งสามารถกระโจนข้ามโตรกผาบริเวณนี้ได้ ปัจจุบันหินก้อนที่ว่าได้ถูกแรงน้ำพัดจมหายไปจากเดิม แต่ชื่อของโตรกเสือกระโจนก็ยังเป็นที่จดจำแม้บริเวณที่เรียกว่าโตรกเสือกระโจนจะถูกอ้างว่าเป็นช่องแคบที่สุดของแม่น้ำแยงซีเกียง แต่ในการสำรวจจริงได้ค้นพบว่า หากเดินต่อไปในหุบเขาที่เป็นต้นแม่น้ำ ก็จะพบช่องแคบที่สั้นกว่า เมืองแชงกรีล่าหรือเมืองจงเตี้ยน ชื่อเดิมที่เรียกกันก่อนปี 2001 ถือเป็นเมืองชายแดนที่เกิดขึ้นบนรอยต่อระหว่างดินแดนทางตอนเหนือของมณฑลยูนาน กับดินแดนฝั่งตะวันตกของมณฑลเสฉวน สมัยก่อนหากใครผ่านประตูเมืองนี้ไปได้ ก็จะถือเสมือนหนึ่งว่า เขากำลังก้าวย่างก้าวเท้าแรกเหยียบลงบนดินแดนที่ได้ชื่อว่า สุดขอบฟ้าหลังคาโลก เป้าหมายของการสำรวจเส้นทางข้ามขอบฟ้าทริปนี้ เป็นแผนที่คิดอยู่ในใจมานานกว่า10 ปีของกันคนแบกเป้ ที่ต้องการเข้าถึงหุบเขาคาราเกา หรือหุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงิน โดยมี3ภูหิมะอันศักดิ์สิทธิ์ในหุบเขาแห่งการภาวนาเป็นปลายทางของการสำรวจ โดยปกตินักท่องเที่ยวหรือชาวเมืองทั่วไป จะใช้ถนนสายหลักในการเดินทางไปยังเขตชนบท อันเป็นที่ตั้งของเมืองเล็กๆชื่อยี่หวา โดยจะต้องเสียเวลาเดินทางที่วกวนไปมาไม่น้อยกว่า2 วันกับ1 คืน จึงจะไปให้ถึงเมืองยี่หวาหรือตำบลแชงกรีล่าน้อยในเขตปกครองมณฑลเสฉวนได้การสำรวจครั้งนี้จึงเป็นความตั้งใจที่จะหาเส้นทางลัดที่ตัดผ่านแนวเขาหิมะที่หนาวเหน็บตลอดทั้งปี เพื่อนำไปยังทางคับแคบพอให้รถยนต์วิ่งผ่านได้ จนถึงเขตอนุรักษ์หย่าติง สัปดาห์หน้าเราจะกลับมารายงานบันทึกจากการสำรวจเส้นทางข้ามขอบฟ้า ประตูบานใหม่ที่เปิดสู่แชงกรีล่าต่อไปทริปนี้หมดเวลาแล้วครับ
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายตีน